ก็ สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับ TinNoRiZa Channel นะ วันนี้ยังอยู่ใน อี พี เดิมนะครับ ก็คือ เมนู เมนูต้องผอมนะครับ วันนี้เมนูที่มันทำให้เราดูกันก็จะเป็น เกี่ยวกับ ผัดกะเพรานะ เมนูยอดฮิตนะครับ ว่าทำยังไง ผสมอะไรบ้างใส่อะไรลงไป กินแล้วไม่อ้วนนะ ผมผอมนะ อันแรกเลยเราต้องมีหมู นะ ผัดกะเพราหมูนะครับ หมูเนี่ย ทำไงให้ผอมไปเอาหมูจากช่องฟรีซมาเลย ช่องฟรีซหมูจะแข็งนี้ นะครับ แล้วเราก็ เอาหมูมาลอยน้ำนิดนึงนะครับ เพื่อรอให้มัน มันหายแข็งนะ รอไว้หายแข็งนะครับ ก็ตอนนี้ก็ทุ่มนิดๆนะ ก็เหมือนเดิม คลิปนี้ยาวไม่เกิน สามสิบ นาทีนะครับ แรกหมูแช่น้ำไว้ อ่า วางไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ อ่า ต่อไปเราเข้าเรื่องกัน ต่อไปเราต้องเตรียมอะไร เตรียมเครื่องปรุงนะครับ งานแรกเลย ท่าแรกที่มาเล่นวันนี้ วันนี้วอร์มก่อนนะ วอร์มให้ดีนะครับ วอร์มหัว วอร์มเท้า อย่างที่วอร์มไปเมื่อวานนะ เริ่มจากคอไปก่อนนะครับ อ้าว หนึ่ง สอง กลางเปล่าเนี่ย ไม่กลางอีก ไม่กลางหันหน่อย มันจะได้เห็นทั้งตัวเนาะ อ่า โอเค ไม่โดนหม้อ ครับ ได้ครับ วอร์มสัก สองสาม นาทีก็พอนะครับ ไม่ต้องวอร์มเยอะนะ วันนี้เอาสาระเยอะครับ ใครอยากได้ จำนวนครั้งเยอะๆก็ไปทำต่อนะครับ สามครับ สี่ ห้า ผมไม่นับไม่ใช่อะไรนะ ผมเขิน ผมกลัวคนอื่นได้ยินอยู่ในห้อง ดังลั่นกันเยอะ หมุนเอวครับ หมุนเอว ห้ารอบขวาห้ารอบ อ่ะ หมุน หมุนไป อ่ะ ต่อไปเข่าครับ สาม สี่ ห้า เอาแค่นี้เนาะ ข้อมือข้อเท้า สะบัดนิดนึง ให้มันรู้ตัวนะจุดประสงค์คือให้อวัยวะต่างๆของเรารู้ตัว นะครับ อ่ะ เรามาเริ่มอันแรกก่อนเลย นะ ระหว่างรอหมู เรามาเตรียมเครื่องปรุงนะครับ อันแรกก็ต้องมีพริกกระเทียมเนาะ สำหรับพริกกระเทียมนะครับ การใช้ให้ดีเนี่ย เราต้องใช้การโขลกนะ โขลกด้วยครก นะครับ โขลกด้วยครกนะ สิ่งของมีน้ำหนักนะครับ มีน้ำหนัก มีน้ำหนักทำไง มีน้ำหนักเราเล่นกับมันนะ เหมือนเวทนะครับ มีน้ำหนักเล่นกับมัน อ่ะ จับไว้นะ ท่าง่ายๆนะครับถือมันเอาไว้นะ ท่าจะเหมือนท่าเมื่อวานที่เราเล่นกันนะครับก็คือหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สองนะครับก็จะเหมือนกับท่าเอ่อ กระโดดทิ้งย่อนะครับแต่ว่าไม่ต้องกระโดดนะของมีน้ำหนักนะครับ เหมือนเดิมนะครับสิบยกมาทำตามมาไปไปหาขวดน้ำหาอะไรก็ได้ที่มันมีน้ำหนักนิดนึงนะครับนิดนึงตึงๆแขนนะ ยกแขนเดียวก็ได้ผมกลัวมันร่วงนะ เล่นไบเซปเล่นเด็ดแขนเล่นอะไรเงี้ยเล่นได้หมดนะครับครกเนี่ยของในครัวนะ กำลังดีนะลูกขนาดนี้กำลังดีกำลังเล่นไปดูหนังไปได้สบายๆนะครับ อ่ะเรามาทำท่าเหมือนกระโดดทิ้งย่อนะ สิบยกครับนับไปด้วยกัน อ้าวเริ่ม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สอง หนึ่ง สอง สาม สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม ห้า หนึ่ง สอง สาม หก หนึ่ง สอง สาม เจ็ด หนึ่ง สอง สาม แปด หนึ่ง สอง สาม เก้า หนึ่ง สอง ระวังหยุดอ่า ใครไม่เหนื่อยเซตต่อไปได้นะครับ ต่อไปเรามาเล่นอะไร นะ โขกสักหน่อยเดี๋ยวไม่เดิน แกะครับแกะ ใส่ไปในครก ใส่ทั้งเปลือกนี่แหละนะครับเดี๋ยวหยิบเปลือกออกที่หลังเนาะ ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่แต่ว่าใช้ได้ ใส่เยอะๆไปเลยมันเป็นกระเทียมนะครับลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือด อันนี้ได้สี่ห้านาทีละ นะถือเป็นการพักแขนไปในตัวนะครับ แกะกระเทียมเล่นของชิ้นเล็กบ้างชิ้นใหญ่บ้าง อ่า พริกพริกพริกไม่มีไม่ใส่วันนี้ พริกไม่มี นี่วิธีการถือครกนะครับอย่าวางครกกับพื้นนะครกต้องถือไว้มันมั่นคงยกสากนี่โขกเข้าไปก่อน ครับหลายคนนั่งแกะเปลือกกระเทียมอยู่ ไม่ไม่ไม่ work นะช้านะครับเอาทุบพอแหลกปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นว่า เปลือกกระเทียมเนี่ยมันจะหลุดออกมาเป็นใบๆอย่างนี้นะครับเก็บออก เก็บออกเลย เก็บออกธรรมดาธรรมดาเนี่ยมือเก็บมันก็ ติดเปลือกมาบ้างติดใบมาบ้างนะครับเนี่ยเนื้อมันจะหลุดออกไปเลยนะครับ อ่า ตามส้มตำตามไปตามมาเก็บเปลือกออกเก็บ เปลือกกระเทียมออกนะครับอันไหนไม่ออกก็มือช่วยแกะนิดหน่อยนะ จะออกง่ายกว่าเดิมนะครับ โขลกไปเลยนะครับหลายคนอาจจะรู้แล้วนะสำหรับวิธีนี้ผมก็มามาบอกให้พวกเราทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ คือโดยนิสัยอะคนชอบสอนรู้อะไรก็สอน รู้อะไรก็บอกไม่มีกั๊ก สอนผิดเม้นเลยนะครับสอนผิดเม้นได้นะว่าได้นะไม่โกรธนะแต่ไม่อ่าน นะครับ <laughs> มุกมุกมุก เนาะมุกนิดนึงโอเค เทียมเรียบร้อย ทิ้งไปทิ้งถังขยะไปนะครับเปลือก อ่ะเราก็มาโขลกต่อนิดหน่อยเพิ่มความละเอียด เล่นของที่เป็นเวทครับต้องเล่นเป็นเซตนะ เล่นเป็นเซต นะครับเราโขลก อ่ะเมื่อสักครู่เราพักแล้วนะครับเราพักโขลกแล้วมา ลุยกันต่อสักสิบครั้งนะครับท่าเดิมนะ ท่าเดิม ครับโดดทิ้งย่อนะไม่ต้องกระโดดนะครับหนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองสามสองหนึ่งสองสามสามหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามห้าหนึ่งสอง สามหกหนึ่งสองสามเจ็ดหนึ่งสองสามแปดหนึ่งสองสามเก้าหนึ่งสองวันหยุดอ่าโอเคนะครับ เราเตรียมกระเทียมเรียบร้อยเราวางพักกระเทียมไว้ก่อนเนาะ ต่อไปเราไปเตรียมส่วนที่สำคัญที่สุดของ ผัดกะเพราคือใบกะเพรา สักครู่เดี๋ยวกลับมา อ้าวกลับมานะครับกับกะเพรา นี่กะเพราเวลาใส่กะเพราเนี่ยยกมาทั้งกระถางอย่างนี้นะแล้วเราก็มาเด็ดจากใบจากต้นมันนะครับ แต่ก่อนจะเด็ดเนี่ย เหมือนเดิมเราต้องมีเวทมีเล่นยกขึ้นยกลงหน่อย นะ ท่าที่ผมคิดได้ตอนนี้มันก็มีอยู่ท่าเดิม นะท่าเดียวไม่ค่อยรู้ท่านะครับใครมีท่าเกี่ยวกับเล่นเวทเล่นอะไรเนี่ยแชร์ลิงก์แชร์เม้นต์ไว้ข้างใต้ให้ผมด้วย นะผมก็จะไปเรียนรู้ แล้วก็จะเอามาฝึกนะบางท่ามันก็ผิดนะครับ ผมยอมรับว่าว่าผิดบางทีผมสอนไม่ถูกหรอกแต่ว่าผมมาทำให้ดูว่าผมทำเนี้ยใครทำตามผมก็ได้ นะครับก็ยกเล่นยกอะไรไปเรื่อยนะ อ้าวท่าเดิมแล้วกัน ท่าดอกไม้ให้คุณเนาะยืด สองเนี่ยเหมือนปั๊มปืนนะครับนะเหมือนปั๊มปืนนะเอาเบาๆอันนี้เบาๆมันหนักกว่าเมื่อกี้นะเราก็ปั๊มปืนก่อนนะครับ เอากี่กี่ยกเดียว นะ เหมือนเดิมนะสิบยกนะครับอันแรกก็ยืดไปก่อนนับหนึ่งสองสามหนึ่งโอเคนะครับสิบยกนะ จะเห็นแขนว่าแขนเริ่มสั่นละ นะครับหนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองสามสองใครช้าๆได้หนึ่งสองสามสาม นะครับ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่ง สอง สามห้า หนึ่งสอง สามหก หนึ่ง สอง สามเจ็ด หนึ่ง สอง สามแปด หนึ่งสอง สามเก้า หนึ่งสองระวังหยุดอ่าพักพักพักแขนพักแขนอ่าผ่อนคลายผ่อนคลายยืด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  ยืดโอเค หัวขาดเปล่าไม่รู้นะผมก้มหน้าลงเลยกล้องไม่เห็นขาผม นะตอนยืนใกล้ๆมันอาจจะหัวหวิ่นหรือไม่ก็ขาด ผมเล็งขอบประตูแล้วมันไม่เกินขอบประตูมันก็น่าจะเห็นผมอยู่นะ อ่ะต่อไปท่าฮิตของเราโดดทิ้งย่อเหมือนเดิมจะได้ได้ขาด้วย นะครับปึ๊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 บนะ โอเคนะครับ เราไปดูก่อนสองยกนะ คร่าวๆนะครับ ยืดแขนออกไปผมงอขา กลับมานะครับชูขึ้นงอขา นะ โอเคนะครับเวลานับนะหนึ่งสอง สาม หนึ่ง หนึ่งสอง สามสองโอเคนะครับเดี๋ยวทำพร้อมกันสิบยกนะสิบยก เบาๆช้าๆช้าๆนะยิ่งช้ายิ่งดีเล่นเวทต้องช้าๆนะกล้ามโต นะครับ หนึ่งสอง สามหนึ่ง หนึ่งสองสามสองหนึ่งสอง สามสามหนึ่งสอง สามสี่ หนึ่งสอง สามห้า หนึ่ง สอง สามหก หนึ่งสอง สามเจ็ด หนึ่งสอง สามแปด หนึ่ง สอง สามเก้า หนึ่งสองระวัง หยุดอ้าวโอเคนะครับสำหรับกะเพรานะ ล้างมือ เดี๋ยวเรามาเด็ดใบกะเพรากัน อ่ะการเด็ดใบกะเพรานะครับ วิธีการเด็ด ถ้าเด็ดเพื่อขาย นะเห็นไหมเอ่ย อ่ะ ถ้าเด็ดเพื่อขายเนี่ย เราจะเด็ด เราจะเด็ดงี้ เดี๋ยวเป็นกิ่งเป็นก้านงี้นะครับ แต่เนี้ย เราเด็ดเพื่อกินแล้วเราอยากจะให้ต้นมาโตต่อ ครับเราก็เด็ด นะ เด็ดเป็นใบๆอย่างนี้ พยายามเด็ดเป็นใบๆนะครับ เด็ดยอดมันเด็ดเป็นใบๆกิ่งมันจะเหลือนะต้นมันจะโตได้ได้ต่อเนื่องแล้วมันจะใหญ่กว่านี้นะครับ เนี่ยยอดเยอะเนี่ยเด็ดโดยเฉพาะดอกมันนะ ดอกกะเพราเนี่ยต้องเด็ดนะครับเด็ดออกไปเลย นะของร้อนๆเนี่ยกินร้อนๆเนี่ยกินเข้าไปนะครับลดอ้วนนะลดอ้วนกินให้ข้างใน มีการขับพลังงานออกมาเยอะๆนะครับจะขับในรูปไหนก็ ก็แล้วแต่สาแก่ใจ นะครับ เด็ดมือหนึ่งอุ้มมือหนึ่งแหมเนี่ยได้พลัง อะไรที่ทำแล้วคิดว่าได้พลังทำให้หมดนะครับ นะใช้แรงให้เยอะเข้าปกติเข้าไว้ของอะไรทำให้ลำบากได้ก็ให้ขอให้ลำบากนะ มันก็จะได้พลังขึ้นมา โอเคเหลือไว้นิดนึงเนาะ เอาไปเก็บ ล้างไม้ล้างมือ เอาเดี๋ยวแช่น้ำล้างใบมันนิดหน่อยนึงนะเปื้อน นะครับ ของปลูกเองทำเองนะเวลาล้างเนี่ยล้างก็ สบายๆหยาบๆได้ไม่มีอะไรอ้าวต่อไปหมู อ่าหมูเราเริ่มได้แล้วหมูเราไม่แข็งแล้วนะครับ นี่นะสับหมู นะครับหมูก็ชิ้นอย่างเงี้ยพอดีผมใส่ช่องฟิตไว้ นะ ยังไม่ได้ โอเค มีดเอามีดไม่ต้องคมมาก นะหั่น พอยังเอ่ย เอาละ เอานะครับเพียงพอแล้วหมู เนาะหมูก็เท่านี้ นะใส่กล่อง เก็บไว้ในตู้เย็น ช่องฟรีซเหมือนเดิม นะครับเพื่อความ จะได้เอาไว้กินได้ต่อในคราวหน้านะ อ่ะสับเรามาเริ่มสับหมูกัน วิธีการสับหมูให้ง่ายๆเนี่ยให้มันไม่รบกวนใครเนี่ยอย่างเงี้ยมันดังนะครับ เราก็หั่นมัน <laughs> นะอย่าไปสับมันมากนะครับมันดังไปที่อื่นพยายามหั่น หั่นให้เกือบจะถึงส่วนย่อยที่สุดของ ของของการหั่นนะครับก็คืออันแรกหั่น อันที่สองซอย ละเอียดกว่าซอยคือสับนะครับถ้าละเอียดกว่าสับเนี่ยต้องทุบบดให้ละเอียดมันก็จะเล็กกว่าสับนะ หลายคนนะครับวิชาภาษาไทยผมก็แทรกให้บ้างนิดหน่อย เนาะ นี่เอาละหั่นเสร็จแล้วคราวนี้ก็สับ เสียงโหดร้ายนิดนึงนะเดี๋ยวไปปรับแก้ในการตัดต่อนะครับเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมเบาเสียงโคกเสียงเสียงสับหมูให้ แต่ใครอยากกินก็ดูแล้วหิว อ่าเรียบร้อยนะครับสำหรับหมูสับอ้าวเรามาเริ่มกันนะครับกะเพราหมูสับวันนี้งานแรกเปิดแก๊ส เข้าเรื่องสักที หลายคนคอยบอกไอ้นี่ไม่เข้าเรื่องช้า เปิดแก๊สนะครับ ปกติอ่ะต้องใส่น้ำมันนะ น้ำมันก็พูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับน้ำมันปาล์ม กับ น้ำมันมะกอกนะ น้ำมันมะกอกอันนี้เขาเขียนว่าเป็นน้ำมันมะกอกร้อยเปอร์เซ็นต์ ปกติเนี่ยหลายท่านจะแนะนำว่าน้ำมันมะกอกเนี่ยให้กินเย็นนะกิน หนึ่งแก้วนะครับส่วนอันเนี้ยเป็นน้ำมันปาล์มปกติไว้ทอดนะมีกรด นะมีไขมันเนี่ยเรื่องเขามีหน่วยบริโภคบอกอยู่แล้วนะเราไปอ่านดูไขมันอิ่มตัวไขมันไม่อิ่มตัวอะไรพวกนี้ นะครับ อันเนี้ยทำแล้วอร่อยแต่ตั้งไว้ ส่วนอันเนี้ยปกติเขาราดผักกินมันก็จะดีมาก แต่ในเมื่อเราไม่มีอะไรเลย เนาะเราใช้อันนี้แหละใส่น้อยๆใส่น้อยๆใส่แค่พอรู้ว่ามีน้ำมันคั่วไว้นิดนึงนะครับ ไม่มีไม่ได้นะน้ำมันเนี่ย เป็นตัวช่วยให้เราย่อยสลายวิตามินในหลายชนิดนะครับ ใส่นิดเดียวต่อไป เอ่อ อันนี้ใส่กระเทียมนะครับกระเทียม เทียมที่เราฟันไว้เมื่อสักครู่นะกระเทียมจะเห็นว่าเยอะมาก นะลดคอเลสเตอรอลกันโหดไปนิดนึง นะครับ ตะหลิวไปไหน อ่า หลิวนะครับกลิ้งเลยพยายามกลิ้งไว้นะเดี๋ยวมันจะไหม้เพราะว่าน้ำมันเรามันน้อยน้ำมันน้อยถึงน้อยมาก นะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย นะแล้วก็เอาหมูลง หมูนี่ก็รวนๆไปก่อนนะครับอารมณ์แบบ เหมือนจะติดติดอ่ะติดติดสุกๆหน่อยนะ ไม่นานเราหยอดน้ำเลยครับ เล่นง่ายๆเดี๋ยวแก้วเกิล ไหนหมดอ่าหยอดน้ำ ไม่ต้องเยอะนะครับเราไม่ได้ใส่น้ำมันมันก็เลยติด มากหน่อยเราก็เอาน้ำหยอดเอานะใครมีเทฟลอนก็ใช้นะครับ ผมมันจอมยุทธกระทะเหล็กนะ อย่าคนมากนะครับพริกเราน้อย พริกเราน้อยพริกน้อยนะผัดหมู จะเห็นว่าตอนนี้มันจืดแน่ๆปกติเนี่ยเขาก็จะแนะนำให้เอาน้ำปลาพรม นะ น้ำปลาพรมจะได้กลิ่นน้ำปลาหอมขึ้นจมูกนะครับ นะ ปัญหาของน้ำปลาก็คือน้ำปลาไม่ครบรสนะ ก็จะมีตัวเลือกเรามาดูตัวเลือกกัน ไม่ใส่อะไรเลยก็ไม่ได้ นะ ตัวเลือกแรกน้ำปลา นะครับ ปลากระตากหกสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำเกลือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็น้ำตาลทรายขาว สี่จุดห้า เราจะได้หวานกับเค็มร่วมกัน ต่อไป ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวเป็นถั่วเหลืองนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถั่วเหลือง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราได้โปรตีนจากถั่วแล้วหนึ่งอย่าง นะครับ เห็ดหอม ยี่สิบเจ็ด น้ำเกลือ ยี่สิบ อันนี้มีรสเค็มแน่นอน แป้งสาลี แปด นะ มีแป้งแล้วมีน้ำตาลอีก สี่เปอร์เซ็นต์ นะ รู้จักน้ำตาลนะครับ อันนี้น้ำตาล สี่จุดห้า อันนี้น้ำตาล สี่ นะ อันนี้ อันนี้ชนะที่น้ำตาลนะครับ แต่มีแป้งผสม ต่อไปน้ำมันหอย น้ำมันหอยเนี่ยครบรสสุด แต่ว่าเป็นปัญหาของมันก็คือว่ามีหอยนางรม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซีอิ๊ว ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซีอิ๊ว ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หมายว่าไอ้ที่ขวดที่หยิบมาเมื่อกี้มี ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีน้ำผสม สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ น้ำตาล สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เกลือเสริมไอโอดีน ที่สำคัญในนี้เขาใส่สารเพิ่มความเข้มข้นคือ คือแป้งนะครับ มีแป้งข้าวโพด สามจุดห้า แล้วก็แป้งดัดแปลงอีก เจ็ดจุดห้า อันนี้มีแป้งสูง กว่าคนอื่นนะครับ ทั้งหมดจบงั้นระวังนะ ปัญหาก็คือเราต้องการรสชาติ รสชาติที่คู่ควรและคลีนที่สุดกับเรานะ รสเดียวเลยครับ รสเกลือ เอาเค็มอย่างเดียว นิดนึง นิดเดียวนะ นิดเดียวเนี่ย นิดเดียว ใส่อย่าเยอะ ใส่ให้รู้ว่าใส่แล้วพอ นะครับ ปัญหาคือมันจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะขาวๆนะ มันไม่สวย เราทำไงให้ได้ให้ผัดกะเพราเราอ่ะ มันมีสี ผมต้องหยิบอะไรเนี่ย อืม เทริยากิเป็นไง ไม่น่าจะ work เนาะ หรือว่า นี่ไหม ซอสภูเขา ซอสภูเขาน้ำตาลหนึ่งกรัม โปรตีนสอง อ่า มีธาตุเหล็ก มีโซเดียมห้าสิบ อันนี้หนักเค็ม เอาเป็นว่าจบแค่นี้เลย ปล่อยมันขาวไป นะ ของครีมมันต้องนี้แหละ มีรสเค็มรสเดียว ถ้าอยากให้น้ำเกือกๆหน่อยแบบคลุกข้าวได้ เราก็ เหมือนเดิมเติมน้ำสักจอกนึง นะครับ เนี่ย ใส่น้ำไปสักจอกนึงอ่า กะเพราครับกะเพรา ธงสูงสุดในการใส่กะเพราคือใส่อย่าสนใจว่าเป็นกะเพราใส่อย่างนี้ เสร็จครับต่อไปคลุกครับคลุกกะเพราครับ อุ้ยการนี้ไม่ได้เรียน เชฟออสเชฟแปะ มั่วดีจริง อ่าผัดกะเพรานะจะเสร็จแล้ว เอาทริคถัดไปนะครับในการลดความอ้วนนะ ทริคถัดไปในการลดความอ้วนนะครับผมไม่ได้บอกเมื่อเราในคลิปแรกนะ คลิปต่อไปนะครับจานจาน จานในบ้านเนี่ย ลดความอ้วนให้เราได้นะ จาน จานใบใหญ่ๆอย่างเงี้ย เปลี่ยนออกนะครับเปลี่ยนออกให้เล็กลง นะเล็กลงนะ เล็กลงเราก็ตักข้าวน้อยลงนะครับ ถ้วยก็เล็กลงนะถ้วยก็เล็กลงจานข้าวเล็กลงนะ ช้อน ช้อนเนี่ยไอ้ช้อนเนี่ยช้อนสั้นเนี่ยเวลากินเนี่ยข้าวมันเยอะนะครับเราเปลี่ยนเป็น ช้อนยาวนะช้อนยาว นะมันจะตักได้น้อยตักทีละครึ่งช้อนแล้วเดี๋ยวผอมเอง นะครับ อ่ะ เสร็จแล้วผัดกะเพราใส่จาน โจ๊ะ รสชาติดีไม่ดีเดี๋ยวไปเติมเอานะครับ หมูขาวกว่าที่ร้านเยอะเราไม่มีสารหมักดองอะไรเลย นะครับอาจจะมีเกรียมบ้างนิดหน่อยเนื่องจาก ผมโม้เยอะนะครับอ่ะก็วันนี้ ของที่ยังไม่ได้ให้พวกเราดูก็คือ
ไปไม่เป็นไร
น้ำหนักผมไปถึงไหนแล้วเนาะ เมื่อวานพูดผิดพูดบอกว่ากิโลจริงๆมันคือตาชั่ง ชั่งนะครับเหมือนเดิมชั่งพร้อมรองเท้า
วันนี้ไปไปเติมมาแล้วห้าสิบลิตร นะเก้าหนึ่ง
แปดสิบสามจุดสี่ นะครับลงมาจุดเดียวจากเมื่อวาน นะจะเห็นว่ามันไม่ค่อยลงหรอก
เก้าหนึ่งไม่อยากเติมเยอะพี่โก้ก็พูด
นะ แต่เชื่อเถอะ วันละจุดทศนิยมเนี่ยเดี๋ยวมันก็ลง
เลยเดี๋ยวใช้เดี๋ยวอีกห้าสิบ
สิ่งสำคัญนะรอบพุง
ไปอยู่แถวนั้น
พุงออกมา
เออเก้าหนึ่ง
แวบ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  บอกตลับเมตรอีกป่ะเนี่ย เมื่อวานวัดไปเท่าไหร่นะสามสิบเก้าอ่ะ สามสิบเก้าจุดห้า โอ้ตอนนี้ได้สี่สิบนะ ดูจุดที่มันกว้างที่สุดของของเอวหน่อยครั้งที่แล้ววัดผิด อ่าเอานี่เลยเอา เบงด้วยไม่ต้องเบงธรรมดาธรรมดา สี่สิบเอ็ดนะครับเมื่อวานพลาดไปหน่อยเมื่อวานวัดสูงไปนะสี่สิบเอ็ดนะวันนี้สี่สิบเอ็ดนะรอบเอวเพิ่มขึ้นนิดหน่อยเพราะว่า มีมีงานเลี้ยงข้าวกันเมื่อตอนกลางวัน นะก็ทานสะดุดปากไปนิดหนึ่งนะครับ ก็ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ Subscribe ข้างล่าง ขอบคุณครับ